เปิดภาพบรรยากาศ after party งานแต่งสาวแคท ซอนญ่า ต้องบอกเลยว่าเจ้าสาวสวยหวานมากๆค่ะ เรียกว่าพร้อมเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวอีกคนแล้วสำหรับสาวแคท ซอนญ่า สิงหะ นางเอกสาวจากช่องเจ็ด เมื่อวันที่ แปด สิงหา ได้ถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงานเป็นที่เรียบร้อย หลังจากคบหากันมากว่า สอง ปี โดยสาวแคทได้ออกมาเผยภาพโมเมนต์บรรยากาศสุดโรแมนติก ที่แฟนหนุ่มนั้นได้คุกเข่าสวมแหวนเพชรเม็ดโต ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ถ่ายภาพพรีเวดดิ้งให้แฟนๆได้ชื่นชมกันไปแล้ว มีทั้งความสง่างามและอลังการมาก สวยและหล่อเหมาะสมกันสุดๆ และได้โพสต์วิดีโอพรีเซนต์การ์ดแต่งงานถือว่าเป็นการ์ดแต่งงานที่สวยและหรูหรา พร้อมมีลูกเล่นอลังการ เลอค่าอย่างมากมาย ล่าสุดสาวเอมมี่มรกตร่วมยินดีกับน้องสาวสุดที่รัก โดยโพสต์ลงอินสตาแกรมได้เผยภาพบรรยากาศภายในงานแต่ง และ after party สวยงามอลังการ โดยเจ้าสาวนั้นมาในลุคที่โดดเด่นมากๆ เป็นชุดเดรสสั้นประดับขนนกสีชมพูอ่อน เพิ่มความเก๋ด้วยปลอกแขนยาวสีขาวกับเวลเจ้าสาวแบบตาข่าย อลังการสมกับเป็นแม่งานจริงค่ะ อย่างไรก็ตาม ทางแอดมินต้องขอแสดงความยินดีกับสาวแคทด้วยนะคะ